เข้าสู่ช่วง Expert Talk นะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ธีรวัตรและอาจารย์เลิศมงคลนะครับ สวัสดีครับ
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 วันนี้เราจะมาขยายความในเรื่องของสิทธิการเช่า เก้าสิบเก้า ปีนะครับ
จากช่วงที่คุยกับท่านอาจารย์มนพเราไปดูที่อังกฤษประเทศที่พัฒนาแล้วเขาเช่าค่อนข้างยาวอันนี้มาดูใกล้ตัวว่าของเรา
อือฮึ
เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยในประเทศที่ติดติดกันเนี่ยคนอื่นเขาเป็นยังไง
อือฮึ
ผมว่าเรื่องแรกก็คือว่าคนอื่นเขาปล่อยมากกว่าเรา
อือฮึ
นะครับมีลาวนะครับเขมรพม่าเนี่ยห้าสิบปี
อือฮึ
นะครับนานที่สุดมีมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยเก้าสิบเก้าปี
อือฮึ
แล้วก็นานรองลงมาก็เป็นเวียดนามฮะเจ็ดสิบปี
อือฮึอือฮึ
จะเห็นว่าไทย สามสิบ ปีนี่น้อยมาก
ใช่
อันนี้เมื่อเราเป็น เอ อี ซี แล้วกฎข้อหนึ่งก็คือว่าถ้าเขาให้อะไรเราเราต้องให้เขาเหมือนกัน
เหมือนกันหรือมากกว่า
เหมือนกันหรือมากกว่า
อือฮึ
นะครับไม่งั้นมันถือว่าเอาเปรียบกันเป็น single market ไม่ได้
อือฮึ ใช่
นั้นเรื่องสิทธิการเช่าเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่งในข้อตกลงที่อยู่ในรายละเอียดของการเป็น เอ อี ซี นะครับเราไปสิงคโปร์เช่าเขาได้ เก้าสิบเก้า ปี เดี๋ยวเราเปิดไทยไปตอนนี้นะฮะขับรถไปขึ้นเครื่องบินไปเช่าที่ที่สิงคโปร์ได้ เก้าสิบเก้า ปีไปที่มาเลเก้าสิบเก้า ปี นักธุรกิจสิงคโปร์มาเลเขาถามว่าทำไมมาเมืองไทยได้ สามสิบ ปี
อือฮึ
น้อยกว่าตั้งสามเท่ากว่า
<laughs>
ใช่ไหมครับฉะนั้นโดยโดยข้อกำหนดแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำไป
อือฮึ
นะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือมันเป็นเรื่องการแข่งขันเหมือนกัน สมมติว่ามีนักลงทุนที่เขาอยากที่จะลงทุนในโครงการใหญ่ๆสักโครงการหนึ่ง
อือฮึ
เขาอาจจะเลือกว่าจะจะลงทุนที่มาเลหรือว่าจะลงทุนที่เวียดนามดีเพราะให้เช่า เก้าสิบเก้า ปีหรือเจ็ดสิบปี
อือฮึ อือฮึ
มาเมืองไทย สามสิบ ปีนี่แป๊บเดียวหมด
ครับ
ถ้าจะลงทุนอะไรเป็นหมื่นล้านนี่มันลงทุนไม่ไหวเพราะว่าเศรษฐกิจมันผันผวนมากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนักลงทุนก็ดูเรื่องความเสี่ยงและผลตอบแทนฉะนั้นเขาก็มองว่าถ้ายาวได้แล้วใกล้เคียงกันมันก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันใน เอ อี ซี
อือฮึ
อันนี้ก็คือเราพูดถึงมาตรฐานฉะนั้นก็บอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่เราเลี่ยงได้ค่อนข้างยากเมื่อเราเป็น เอ อี ซี แล้วครับ
อือฮึ ก็ในเชิงของการปฏิบัติการนะฮะในการวางแผนเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะมีผลหรือว่าทำเป็นข้อดียังไงบ้าง
ครับ ครับผมว่าสิ่งนี้ต้องสนับสนุน ถ้าในแง่ของระยะเวลาเช่าสิทธิการเช่าของเราเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเราให้อยู่ สามสิบ ปีอย่างที่เราทราบกันนะครับ แต่อย่างที่อาจารย์เลิศพูดว่าในการลงทุนเมกะโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ เวลาในการคืนทุนเนี่ยทอดยาวมากกว่านั้นนะเพราะฉะนั้นสามสิบ
อือฮึ
ปีอาจจะไม่พอนะครับสังเกตได้ว่าเราก็เคยผ่อนผันและผ่อนปลนในเรื่องของระยะเวลาเช่านะฮะ
อือฮึ
โดยถ้าหากท่านเช่าทำอุตสาหกรรมนะครับรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับก็ให้ ห้าสิบ ปีมาแล้วนะฮะเพราะ
อือฮึ
ผมอยากจะเสริมนิดนึงตัว
ฉะนั้น
ห้าสิบ ปีที่อาจารย์ธีรวัฒน์บอกเมื่อกี้นะฮะไม่ได้อยู่ๆเรา ทำอุตสาหกรรมแล้วเดินไปจดที่กรมที่ดินในห้าสิบปีเลย
ครับ
จะต้องผ่านการอนุมัติจากกระทรวงมหาดไทยนู่นนี่นั่นอีกมหาศาล
ถูกครับ
ฉะนั้น
อืม
นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาเสมือนหนึ่งเขาไม่ได้หรอกห้าสิบปีเขาคิดอย่างนั้นก่อนนะครับฉะนั้นไอโครงการที่ไปขอ apply ห้าสิบปีจริงๆต้องนับว่าน้อยมากนะครับทีนี้ไอการที่เราจะเปิด
อืม
เก้าสิบ ปีหรือ เก้าสิบเก้า ปีอย่างที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าเอกชนสองคนเขาตกลงกันได้เนี่ยเดินไปจดที่กรมที่ดินเลยแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมแล้วแต่จะกำหนดว่าเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะก็จะทำให้การคิด ความเป็นไปได้ในการลงทุนเนี่ยมันคิดได้ง่ายขึ้น
จริงๆเรื่อง เก้าสิบเก้า ปีเรื่องสิทธิการเช่าเนี่ยก็กลับไปแก้ปัญหาในเรื่องของการถือครองที่ดินใช่ไหมครับเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยห้าม
ใช่ใช่ฮะ
ต่างชาติ
ห้ามต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดิน ก็จึงมีแค่ สามสิบ ปีก็จึงไม่คุ้มค่าในการลงทุนนะฮะแต่ในแง่ของที่อยู่อาศัยจริงๆแล้วคอนโดมิเนียมนะครับนะอาคารชุดเนี่ยนะครับนะก็ ทางต่างชาติก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้อยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพื้นที่ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของการพักอาศัยไปได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นที่อยู่อาศัยในแนวราบเนี่ยเราก็ยังไม่เปิดโอกาสเพราะฉะนั้นก็ยังยืนยันนะครับว่าเคสนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงนักลงทุนมาลงทุนในประเทศไทยนะครับก็ยังสำคัญอยู่นะฮะแล้วทำให้กลไกในการดำเนินธุรกิจเนี่ยสามารถที่จะดำเนินไปได้ง่ายขึ้นนะครับ
จำนวนทั้งหมดอืมฮึ อืมฮึ อืม